สวยสดใสในวัย
ค่ะ
ห้าสิบเอ็ด ปีจริงๆนะคะสำหรับพี่ลูกน้ำ
อา
พาเมล่า บาวเดนค่ะ
เอ
ค่ะ
นี่ล่าสุดนะคะเปิดใจกับแจ๊กกะลีนค่ะบอกว่าตอนนี้พี่รับละครจุกๆไปเลย
อ อา
ค่ะ
หกเรื่อง
แต่แกสวยจริง
ฮะ จุกจริง
หกเรื่องนะคะโดยล่าสุดนะคะพี่ลูกน้ำขอพลิก
โอ้โฮ
character จากบทบาทแม่สู้ชีวิต
ค่ะ อา
ค่ะ
ปกติเราจะเห็นแบบว่าสู้ชีวิตแบบ
ใช่
หน้าดำคล้ำเครียด
คือเป็นฟีลแม่นางเอกสู้ชีวิตเนาะ
คราวนี้เรื่องนี้นะคะมาเป็นไฮโซสาวพราวเสน่ห์
ค่ะ อะก็เหมาะอยู
ใช้เงินหลอกล่อ
่
สวย ๆ
ผู้ชายเออนะคะพี่ลูกน้ำบอกว่าเล่นยากมากค่ะจนผู้กำกับต้องสั่งคัดค่ะออกบอกบอกว่าต้องเล่นแบบแนวเซ็กซี่ยั่วยวนป่วน
อืม
อา
ใจส่วนเรื่องทำเพลงใหม่นะคะพี่ลูกน้ำบอกว่าโอ้โหติดเบรกดังเอียดไว้ก่อนเลยค่ะแต่ไม่ถึงกับแขวนไมค์นะคะเพราะว่ายังมีงานโชว์ตัวที่รับว่าร้องเพลงคู่กับเพื่อนซีนะคะพี่เท่อุเทนอยู่
อืม
ค่ะ
เหมือนเดิมเลยค่ะ
ค่ะ
ครั้งแรกที่เล่นไปเนี่ยใช้ไม่ได้เลย มันน่ารักไป คือเราเราไม่เคยเล่นอะไรที่มันเซ็กซี่แบบนี้มาก่อน มันเซ็กซี่มากงานร้องเพลงตอนนี้คือไม่ได้รับแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ
เพราะว่าด้วยตลาดเพลงที่เปลี่ยนไป แล้วก็ด้วยด้วยคิวของงานที่เรามาเน้นละครมากกว่า ตอนนี้ก็จะรับเฉพาะงานเพื่อน อย่างงานคุณเทพอุเทนพรหมินทร์อย่างเงี้ยเราจะไป
ค่ะ
ถ้าโทรมาปุ๊บคำแรกที่พูดจะไม่ใช่ฮัลโหลจะถามว่าวันไหน
อ่าเอาแบบนี้เลย
ใช่วันไหนที่ไหนกี่โมงยังไง
ค่ะเขา
เลิศอะ
เออ
สนิทกับพี่เท่เออนะคะแล้วก็ด้วยความที่สนิทนี่แหละค่ะพี่ลูกน้ำก็เลยยอมคายความลับเล่าให้เราฟังนะคะว่าคือพี่ลูกน้ำกับพี่เท่เนี่ยสนิทกันมากแล้วด้วยความที่ตัวเองเป็นคนบ้าจี้ค่ะ
เออ
ค่ะ
เพื่อนสนิทค่ะพี่เท่ก็เลยชอบแกล้งค่ะคือแกล้งในการจีเอวอ่ะให้หลุดตกใจในกองถ่ายเอ่อกองถ่ายบ้าง
อา เล่นเหมือนเด็ก
ค่ะ
ๆ เลยอ๋อน่ารัก
ใช่เวลาไปร้องเพลงบนเวทีก็แบบว่าหลุดบ้างค่ะพี่ลูกน้ำก็เลยบอกว่าเคยมีบางครั้งเนี่ยโดนแกล้งให้ตกใจบ้าจี้จนเกือบตกเวที
ค่ะ
ว้า
แบบ
อืม
ว
นั้นเลยเลยขอประกาศผ่านบันเทิงไทยรัฐไปเลยว่า
ค่ะ
งานไหนงานนั้นใครจ้างลูกน้ำพาเมล่าไปร้องห้ามจุดพลุเด็ดขาดนะคะไม่งั้นจะหลุดปากต่อว่าใครก็ไม่รู้ด้วย
เออ <laughs>
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ ตอนแรกฉันคิดว่าห้ามจี่เอว
เดี๋ยวจะอุทาน เออเดี๋ยวจะอุทานบางคำออกมา
เออ ใช่เพราะเพราะว่าตอนสัมภาษณ์อ่ะ
เออ
ค่ะ
พี่แค่หัวเราะแกก็จะหลุดบ้าจี้แล้วอ่ะ
ค่ะ ห้ามจุดพลุห้ามหมาเห่า
เออ
ห้ามวัวร้อง ไม่ได้
ใช่ไม่งั้นแกจะหลุดแน่นอนเอาไปฟังเสียงพี่ลูกน้ำเลยค่ะ
กลัวเหรอ
แล้วนางก็รู้ไงอยู่กองถงกองถ่ายนางก็แกล้งฉันด่าผู้กำกับให้ฉันด่าเด็กไฟด่าไปหมดทุกคนน่ะให้ฉันมีศัตรูอ่ะอุเทนเธอไม่ได้นะแหกทุกครั้งคือถ้าถ้าสำหรับไปโชว์เนี่ยไม่ต้องมีใครจีก็ได้ค่ะ คืออยู่ดีๆไม่หอนหรือว่าเดินสะดุดอะไรก็ก็ปล่อยได้ คือถ้าเวลาเล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วรบกวนแม่แม่บ้านช่วยเอาถุงดำตะล่อมตะล่อมเก็บให้น้ำด้วยนะคะ มันเยอะเหลือเกิน อย่าอย่าจุดพลุในงานนะอย่าจุดเด็ดขาด
ค่ะนะคะตอนสัมภาษณ์ก็คือว่า
อืม เอาอย่างงี้งานปีมงปีใหม่ก็รับไม่ได้อะสิ
โอ๊ย
จุดพลุกันสนั่นเลย เออ
สมมติร้องเพลงอยู่ไปสักพักโอ๊ยตกใจเออ
ไปตายเสียให้แล้ว ๆรู้รอดเฮ้
เฮ้ยไม่ใช่
ไปตายเสียให้แล้ว ๆ รู้รอด อย่างงี้เปล่า?
เออแต่คนบ้านจี้แบบเป็นหลายคนนะเป็นธรรมชาติ
เออ เป็นที่มาปีใหม่ก็เลยไม่ค่อยรับงานไง ก็เลยอยู่แต่วัดไง
ค่ะ
เป็นสวดมนต์ข้ามปีไป
โอ้ใช่
เออ นะคะ
เอ็นดู
แล้วถ้า
<laughs>
มาก
หลวงพ่อตีระฆังดังนี่ล่ะ ทำไงอะ?
โอ๊ย ก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะ
นะโมตัสสะเอ้ยตัสสะภะคะวะโตอย่างเงี้ยเหรอเออแบบนี้เหรอเออ
อืมนะคะอ่ะคุณผู้ชม